สวัสดีจ้า พบกับไทบ้านบันเทิงโชว์ วันนี้ สิออก ไปโต้ลมหนาวกันพี่น้อง ลมหนาววอยๆมาแล้วจ้า ช่วงเดือนพฤศจิกายน ปลายเดือนพอดีจ้า วันนี้ก็สิพาขับ มอเตอร์ไซค์ออกไปโต้ลมหนาว ถ่ายรูปกับดอกหญ้า ข้างทาง ดอกหางกระรอกพี่น้องเห็นแล้วสะอ้อนหลายหลาย เราก็จะไปแวะร้านกาแฟแถวบ้านจ้า ดื่มคาปูชิโน่ร้อนตามด้วยชาร้อนๆชื่นใจ จากนั้นเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ต่อกันเลยจ้า มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยยางเพื่อจะมาทานบะหมี่ ซดน้ำร้อนๆโต้ลมหนาว บะหมี่ไก่มะระจ้า ลูกชิ้น หมู เอาสั่งลูกชิ้นไก่ สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ได้ลูกชิ้นแต่ได้ก๋วยเตี๋ยวหมู <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ ไทบ้านเป็นคนง่ายๆ ไม่เป็นไร เราก็จะมาทานกันเลย เติมพริกนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็กินมะระลูกโตๆจ้า มันไม่ขมนะพี่น้อง ตามด้วยถั่วงอก ลมหนาวก็แบบวีวีวอยวอยมาเลยจ้ะ ชนิดที่แบบว่า บะหมี่ร้อนๆเนาะ ซดได้แบบว่าสบายเลย กินคำใหญ่ๆไปเลยจ้า เพราะตอนนี้ไม่มี ไม่มีผู้ชายมาอยู่ข้างๆนะจ๊ะ อ้าปากกว้างๆได้ ดูสังเกตเบิ่งพี่น้อง ลมหนาวพัด อื้อหือ แล้วก็จับชามยกซดเลยจ้ะ เย็นมาก อากาศ <laughs> เข้ากันเข้ากันกับบะหมี่ร้อนๆ บรรยากาศรอบๆบริเวณร้าน ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะพี่น้อง ด้านหลังของไทบ้านนี่ก็จะเป็นแก้มลิงจ้ะ เป็นแก้มลิง ด้านหน้าก็จะเป็นอ่าง น้ำก็จะลอดใต้ถนน ทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ ชมวิวไปรับลมหนาวเย็นๆไปพี่น้อง เนาะ จับถ้วยยกซดไปเลยจ้า กินชนิดที่แบบว่ามันลวกลิ้นก็ไม่รู้สึกเลยนะพี่น้อง วันนี้อากาศแบบว่าเย็นสบายจ้า โอ้ยลมหนาวแบบว่ามานี้อีกแล้วพี่น้อง อืมเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถวิ่งผ่านเร็วๆนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ พากันแต่งท่อแต่งรถกันเนาะเสียงดัง ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะเป็นร้านไก่ย่างจ้ะวันนี้เราก็จะมาแวะข้างทางถ่ายรูปกับต้นดอกหญ้าอีก ช่วงนี้ก็อากาศแบบว่าเย็นสบาย ดอกหญ้าหางกระรอกแบบนี้ก็ออกดอกเยอะเยอะข้างทางพี่น้องอดใจไม่ไหว จะต้องไปแชะแชะแชะแล้วก็แชะ สองข้างทางตอนนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะดอกหญ้าแบบนี้เกิดเองตามธรรมชาติ นี่ก็หามุมถ่ายรูปสักรูปหนึ่งพี่น้องตั้งกล้องเองแล้วก็ถ่ายเองจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ สวัสดีจ้า